สวัสดีค่ะพี่น้องปองปายสุผู้สุคน มื้อนี้ก็พบพ้อยายนิวก็แล้วพี่น้อง ยายนิวก็มีข่าวมาอัปเดตคิวงานเดือนพฤษภาคมมาแล้วค่ะ อยากให้ทุกคนมาเจอกันนะคะพี่น้อง คิวงานอรดีแบรนด์ ซ้อแอน อรดี เดี๋ยวยายนิวสิเว้าสู่ฟัง ยายนิวอ่านผิดอ่านถูกก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องจ้า วันที่ 1 พฤษภา งานคอนเสิร์ตปวกเปียกปราจีนบุรีเด้อพี่น้อง อยู่ปราจีนบุรี ร้านหน้าโรบินสัน ปราจีนบุรี วันที่ 2 พลังของไทยแรงงานแห่งชาติ จังหวัดสมุทรปราการ วันที่ 3 เทศกาลอาหารอร่อยลิ้น เขตมีนบุรี กรุงเทพฯ เด้อพี่น้อง วันที่ 4 งานวันแรงงานและมหกรรมอาหาร อำเภอบางพลี จังหวัดสมุทรปราการ วันที่ 5 งานประจำปีวัดหัวคุ้ง อำเภอภาชี จังหวัดอยุธยา วันที่ 6 งานวัดคลองครุ เขตคันนายาว กรุงเทพ วันที่ 8 ร้านคลับ 25 ทองหล่อ เขตวัฒนากรุงเทพ 25 เขตวัฒนากรุงเทพเด้อพี่น้องจ๋า ซอยทองหล่อ วันที่ 9 ร้านวินดอมคลับ ซอยลาดพร้าว 122 เขตวังทองหลวง กรุงเทพ วันที่ 10 งานกาชาดอำเภอบางบัวทอง อยู่อำเภอบางบัวทอง จังหวัดนนทบุรี พี่น้อง วันที่ 11 วันมหกรรมของกินของใช้มากมาย อำเภอเมืองนนทบุรี จังหวัดนนทบุรี ปานงานนั่นอยู่กรุงเทพฯ ส่วนมากเลยพี่น้องจ้า วันที่ 12 หมอลำใจเกินร้อย เอ็กซ์ อรดีแบรนด์ หมอลำใจเกินร้อยกับอรดีแบรนด์ ตำบลนาประดู่ อำเภอพานทอง จังหวัดชลบุรี วันที่ 13 รับเชิญหมอลำใจเกินร้อย AB รอยืนยันสถานที่ วันที่ 14 บันทึกเทปรายการ AB บริษัทกันตนา อำเภอบางใหญ่ จังหวัดนนทบุรี แล้วก็ตอนแลงรับเชิญหมอลำใจเกินร้อย รอยืนยันสถานที่ วันที่ 15 งานร้านเบียร์ ร้านฮักแพง อำเภอศรีราชา จังหวัดชลบุรี วันที่ 16 ร้านเดอะเรียลอัปเปอร์คลับ ชัยพฤกษ์ อำเภอปากเกร็ด จังหวัดนนทบุรี วันที่ 17 อยู่จังหวัดจันทบุรี พี่น้องจ๋า ตรงซื้อน้อยร้าน แฮชแท็ก อำเภอโป่งน้ำร้อน จังหวัดจันทบุรี วันที่ 17เด้อพี่น้องจ้า วันที่ 18 งานสภาอุตสาหกรรม จังหวัดสมุทรปราการ งานประจำปีปิดทองวัดสาขลา อำเภอสมุทรปราการ จังหวัดสมุทรปราการ คือกันพี่น้องอยู่สมุทรปราการถึงสองงานวันที่ 18 วันที่ 19 งานเทิดพระเกียรติ สมเด็จพระนเรศวรมหาราช จังหวัดกาญจนบุรี วันที่ 20 โฟล์คพระนคร รัชดากรุงเทพ วันที่ 21 ร้านอีสานลำเพลินเตาปูน เขตบางซื่อกรุงเทพ วันที่ 22 งาน Night Entertain Award อยู่กรุงเทพพี่น้องจ้าศูนย์วัฒนธรรมแห่งชาติประเทศไทยกรุงเทพ แล้วก็ปอกุ้งเผาหลักสี่สะพานใหม่เด้อพี่น้องวันที่ 22 มีสองงาน วันที่ 23 ร้านคลับมายาบี เขตวัฒนากรุงเทพ ซอยทองหล่อวันที่ 24 งานประจำปีสนามฟุตบอล เคหะร่มเกล้ากรุงเทพ วันที่ 25 งานบางใหญ่แฟร์และงานกาชาดอำเภอบางใหญ่จังหวัดนนทบุรีวันที่ 26 ตะวันแดงมหาชนณขอนแก่นอยู่ปาดวันที่ 26 ไปขอนแก่นพี่น้องส่วนมากงานจะอยู่ทางกรุงเทพ วันที่ 27 ตะวันแดงมหาชนณบุรีรัมย์จังหวัดบุรีรัมย์วันที่ 28 ตะวันแดงมหาชนณสุรินทร์ จังหวัดสุรินทร์อำเภอเมืองวันที่ 29 ตะวันแดงมหาชนณ อุบลราชธานีอำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานี วัน ที่ 30 งานบุญบั้งไฟอำเภอหนองพอก อำเภอหนองพอกจังหวัดร้อยเอ็ดวันที่ 31 งานบุญบั้งไฟ อำเภอเลิงนกทา จังหวัดยโสธรเด้อพี่น้องผู้ใดอยู่ไกลๆก็ไปเป็นกำลังใจให้ บอสบอยซ้อแอนเด้อพี่น้องจ้า ทีมงานอรดีแบรนด์เราก็มีอันมือ ไปอันรับเชิญหมอลำใจเกินร้อยพร้อม จั่งใดก็เป็นกำลังใจ ให้สุผู้สุคนซ้อแอนอรดีเฮงๆปังๆรวยๆเดินทางปลอดภัยทุกเส้นทางจ้า พี่น้องมีความคิดเห็นว่าจั่งใดก็คอมเมนต์เข้ามาสู่ฟังแหน่เด้อจ้ายายนิวอ่านผิดอ่านถูกก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องจ้า ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย